าวะโควิดระบาดระลอกใหม่คนท้องติดโควิดแล้วร่วมพันคนจึงมีคำถามมากมายที่ทั้งสับสนและไม่ชัดเจนอยากทราบว่าคนท้องฉีดวัคซีนได้ไหมคะคนท้องติดโควิดแบบนี้เชื้อโควิดจะส่งผลถึงลูกในท้องไหมคะเกิดติดโควิดอยู่อะค่ะแล้วเราจะให้นมลูกได้ไหมการตั้งครรภ์ในสถานการณ์โควิด19แบบนี้เราจะดูแลตัวเองและลูกได้อย่างไรบ้าง เราจึงจัดให้คนท้องได้ซักถามกับคุณหมอสูตินรีแพทย์โดยโตรงเพื่อคลายความสงสัยและทำความเข้าใจไปพร้อมกันตอนนี้ท้องได้5เดือนแล้วค่ะอยากทราบว่าฉีดวัคซีนได้หรือยังและถ้าติดโควิดขึ้นมาอาการจะหนักกว่าคนทั่วไปหรือเปล่าคะสตีตั้งครรภ์ครับมีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรสัสโควิด -19 เกาเนี่ยใกล้เคียงกับคนปกติทั่วไปเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะแนะนำให้ฉีดวัคซีน ควรฉีดวัคซีนหลังจากที่ตั้งครรภ์ไปแล้วมากกว่า12สัปดาห์เป็นต้นไปโดยที่80%ส่วนใหญ่ของผู้หญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชือ้อมักจะไม่มีอาการหรือว่ามีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองแล้วเกิดมีการติดเชือ้อในไตรมาสที่สองหรือสามจะมีความรุนแรงมากขึ้นโดยความเสี่ยงที่ว่านั่นก็คือความเสี่ยงที่จะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับนอนแอดมิทที่ห้องไอซียูโดยที่ถ้าติดเชือ้อยังไม่พบว่าเพิ่มโอกาสการแท้งหรือว่าทารกผิดปกติเรื่องของความพิการนะครับตอนนี้ท้องผูกค่ะ ติดโควิดตอนอายุค1 3สัปดาห์แต่ว่าตอนอนี้รักษาหายแล้วนะคะเลยอยากทราบว่าเชื้อโควิดที่มีอยู่ในร่างกายอะคะ่ะจะส่งผลต่อลูกในท้องไหมคะถ้าเกิดเราสัมผัสใกล้ชิดและตรวจพบว่าเราติดเชือ้อก็มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงหรือว่าส่งผลกระทบต่อลูกในครรได้เช่นเดียวกัน แต่ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนชัดเจนว่าตรวจพบเชื้อไวรัสโคโเน่ย19ในน้ำคร่ำหรือว่าในน้ำนมโดยตรงนะครับดังนั้นผลข้างเคียงที่เกิดกับเด็กน,น่าจะเกิดจากปัญหาเรื่องของภาวะซึกซอนของคุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์มากกว่ามีโอกาสที่ทําให้คุณแม่เนี่ยมีภาวะที่จะคลอดก่อนกําหนดได้การติดเชื้อหลังคลอดของเด็กเนี่ยสามารถพบได้ครับประมาณ2-5%ทั่วโลกนะครับเดียที่ยังไม่มีหลักฐานข้อมูลชัดเจนว่าติดมาในช่วงไหนนะครับก่อนคลอดระหว่างคลอดหรือว่าหลังคลอด นะพรุ่งนี้ค่ะจะคลอดลูกแล้วค่ะตื่นเต้นก็ตื่นเต้นกลัวก็กลัวคลอดลูกช่วงนี้ค่ะมันจะปลอดภัยไหมคะทุกโรงพยาบาลครับเขจะมีมาตรการในการป้องกันและ้็ร,ระวังเรื่องของการแพร่เชื้อนะครับโควิดสิอยู่แล้วทุกเคสที่เข้าทําการคลอดจะต้องมีการตรวจคัดกรองเรื่องของภาวะติดเชื้อของโควิดสิ ไม่ว,ว่าจะเป็นตัวคุณแม่เองนะครับระะรบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนในทีมระหว่างที่คลอดนี่ก็จะมีการตรวจร่างการอนามัยรวมถึงมีการใส่ชุดป้องกันการติดเชื้ออย่างเคร่งครัดหลังจากนั้นก็จะมีการจำกัดคนเข้าเยี่ยมครับเพื่อลดการที่จะนำพาเชื้อจากภายนอกเข้าสู่โรงพยาบาลดังนั้นการคลอดบุตรในช่วงนี้ยังถือว่าปลอดภยัย เพิ่งคลอดลูกมาค่ะถ้าติดโควิดคุณแม่สามารถให้หนมลูกได้ไหม<อ>และเชื้อโควิดผ่านทางน้ำนมหรือเปล่าในกรณีที่เคยติดเชื้อมาแล้วรักษาหายเป็ปกติเรียบร้อยแล้วสามารถให้นมบุตรได้ตามปกติครับแต่ในกรณีที่ติดเชื้อหลังคลอดแล้วต้องให้นมลูกแนะนําว่าเรายังสามารถให้นลงลูกได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องสวมหน,น้ากากอนามาทุกครั้งเวลาที่ให้นมบุตรทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่องอาจจะใช้วิธีการปั๊มน้ำนมครับผม เก็บเอาไว้แล้วให้ยาหรือพี่เลียก็ได้ครับเป็นคนที่จะก้อนน้ำนมแผล่รับร่วมไปถึงนะครับคนไข้กลุ่มที่ติดเชื้อและได้รับยาต้านไวรัสที่ชื่อว่าฝาวิพิเรเวหมอแนะนําว่ววากลุ่มคนเหล่านี้ครับควรหลีกเลี่ยงการให้น,นมบุตรเพราะยาถูกข,ขับออกผ่านทางน้ํานมและมีผลต่อเด็กได้คนท้องจะลดอัตราการเสียชีวิตได้ด้วยการฉีดวัคซีนเมื่อมีอายุครรภ์12สัปดาห์ขึ้นไปถึงแม้ยังไม่มีรายงานว่าลูกติดโควิดจากแม่ได้แต่การที่แม่ป่วยย่อมส่งผลต่อลูก และน้ำนมแม่สามารถให้ลูกได้แม้ได้รับเชือ้อแต่ต้องป้องกันการสัมผัสและใส่หน้ากากเสมอความเข้าใจและการป้องกันที่ดีจะส่งต่อความรักสู่ลูกอย่างปลอดภยัยการปฏิบัติตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชือ้อย่อมเป็นการดีที่สุดทั้งต่อตัวเองต่อลูกในคันและต่อคนที่คุณรักชัวแน่แชร์ได้